สวัสดีครับ มาว่า Phuket card อีกแล้ว ก่อนที่จะไปรับชมข่าวสารและความบันเทิงของ Magic the Gathering อยากให้ทุกคนกด Follow กดกระดิ่ง และก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ ถ้าจะได้ไม่พลาดข่าวสารของ Magic the Gathering อย่าลืมไปกดไลค์เราทุกช่องทางนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เป็นคลิปสบายๆ รับปีใหม่นะฮะ เพราะว่าผมตั้งใจจะปล่อยประมาณวันสิ้นปีพอดี แล้วก็มีแมวเดินผ่านหน้ากล้องด้วย บางคนอาจจะรู้จักผมแล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้จัก คลิปนี้ก็อาจจะเป็นการทำความรู้จักที่ late ไป1ปี <laughs> ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าคลิปนี้เราจะได้ทำการรู้จักกันเป็นครั้งแรก ผมเป็นเจ้าของร้านการ์ด Phuket card ชื่อพานุนะครับ พานุลีลือสาย แต่ทุกคนก็เรียกว่าพี่นุมันสั้นดี อายุก็เป็นเพียงตัวเลขนะครับ ก็ไม่น่าจะอยู่ในวัย 30 แล้ว แต่ว่าก็ถือว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ เพราะว่ายังเล่นการ์ดอยู่ อาชีพปัจจุบันผมวาดรูปนะครับ วาดรูปรับจ้าง วาดการ์ตูนน่ะทำอาชีพอยู่ใน Fiverr ครับ เป็นเว็บฟรีแลนซ์ในต่างประเทศ ซึ่งผมก็รับจ้างวาดรูปเขาไปเรื่อยเขาให้อะไรมาก็วาด ถ้าใครอยากจะไปดู gig ผมก็ไป search ชื่อพานุลีลือสายใน Fiverr นะครับ ก็จะขึ้นมาทันที ก่อนหน้านั้นทำอะไรมา ผมวาดรูปมาตลอดครับ ก็คือจบอิเล็กทรอนิกส์แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำงานด้านอิเล็กเพราะว่าไม่ชอบ ก็วาดรูปมาตลอด สมัยก่อนวาดที่เมืองไทยครับเมืองไทยก็ วาดไปก็ไส้แห้งไปอ่ะสมัยก่อนนี้เดือนชนเดือนยังยากเลยครับวาดรูปประเทศไทยนะว่าค่าจ้างมันต่ำมากยังไม่มีโซเชียลด้วยที่สำคัญที่มันคือสมัยก่อนวาดมือนะครับวาดลงกระดาษแล้วก็ติดสกรีนแล้วพอเทคโนโลยีเริ่มดีขึ้นมาหน่อยก็ลงสกรีนใน Photoshop ในคอมพิวเตอร์ครับเทคโนโลยีดีขึ้นมาอีกก็วาดบนคอมพิวเตอร์เลยผมเพิ่งวาดในคอมพิวเตอร์สมัยเพิ่งตั้งร้าน Phuket card นะก็ไม่น่าจะเกิน 6-7 ปีอ่ะอันนี้ปีที่ 7 ละถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยากจะคุยเรื่องวาดรูปก็สามารถมาคุยที่เพจผมได้แต่ว่าแนะนำว่าอย่ามาคุยในเพจ Phuket card นะครับเพราะ มันมั่วครับผมมีเพจหนึ่งชื่อเพจพาติน่าเป็นเพจโรงงานวาดเล่นเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เพจนี้ผมก็ลงงานวาดเล่นไปเรื่อยครับเพราะว่าถ้าวันไหนช่วงไหนลูกค้าน้อยๆผมก็จะเขียนการ์ตูนเล่นแล้วก็เอามาแปะให้อ่านฟรีกัน ทำไมมาทำร้านการ์ดโหมันไม่มีครับก็ผมอยากเล่น Magic ครับแล้วก็ที่ภูเก็ตอ่ะเขาไม่มีร้านขาย Magic ตอนแรกผมก็ไม่ได้ทำร้านการ์ดหรอกผมทำร้านการ์ตูนเช่ากับเพื่อนแล้วก็ปิดไปแต่ว่าในร้านการ์ตูนเช่านั่นน่ะผมสั่ง Magic มา draft ด้วยแบบประมาณ draft ขำๆอ่ะสองสามคนแล้ว commu มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตอนนี้พอปิดร้านการ์ตูนไปแม่ผมอ่ะซื้อบ้านหลังนี้ไว้เผื่อขายอะไรพวกนี้ผมก็ข้างหน้ามันว่างอยู่ขอทำร้านการ์ดก่อนขายแต่ตอนนี้คือไม่ขายแล้วนะครับก็น่าจะได้ทำร้านยาวๆไปแต่หลักๆก็คือผมอยากเล่น Magic นะครับแล้วมันไม่มีที่เล่นจะไปเล่นที่แมคโดนัลล์ก็เกรงใจเขาอะแล้วที่สำคัญคือมันต้องเป็นร้านนะครับมันถึงจะสั่งของได้ทางฮันโบเขาก็บอกว่าต้องมียืนยันหน้าร้านนะไม่ใช่แบบสั่งกันไปเล่นเองแล้วสั่งในราคาส่งอะไรพวกนี้ผมก็ทำร้านมาหลังจากนั้น กำไรดีไหมคิดว่ามันคงไม่ได้กำไรดีอะไรมากนะขนาดนั้นนะครับคือขายการ์ดเนี่ยผมว่าผมขายเป็นค่าขนมแล้วกันค่าขนมที่แบบถ้าจะเอารายได้จากการ์ดมาจุนเจือครอบครัวแล้วก็อยู่ให้ได้จริงๆไม่ยากแล้วที่สำคัญคือยิ่งคนที่ไม่มีที่ตัวเองต้องไปเช่าโอ้โหยิ่งยากเข้าไปอีกการซื้อการ์ดแล้วก็ขายไปครับเป็นแบบซองซีลอย่างเงี้ยหรือว่าพวกผลิตภัณฑ์ที่เขาออกมาได้ไม่ค่อยเยอะหรอกครับแต่ว่าผมอะทำกำไรจากการซื้อไปที่ผมคิดว่าจะแพงในอนาคตแล้วก็ขายอะแต่อันนี้คือต้องดองไว้นานหน่อยนะเพราะว่า Magic อะยิ่งเก็บนานมูลค่ายิ่งเพิ่มครับคุณไปดู deck เอสกามาคอฟหรือ EDS อะไอ deck เนี้ยตอนแรกที่ออกมาก็ขายกัน 1,200 1,500 เหมือนกันครับแล้วตอนนี้ก็ไปไม่รู้กี่พันละจะเกือบหมื่นอยู่แล้วครับถ้าจะทำร้านการ์ดสนใจทำร้านการ์ดทำได้ไหมคือทำได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งคือคุณไม่เปลืองตัวกับมันนะเช่นไม่ต้องกู้เงินมาอะไรพวกนี้หรือว่าไม่ต้องมีหนี้มีสินผ่อนอะไรเยอะแยะอันนี้ไม่แนะนำนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมีที่อยู่แล้วแล้วก็พอจะมีทุนบ้างก็เอามาลงเล่นๆได้ครับแต่ต้องบอกว่าสิ่งสำคัญเลยคือต้องมี commu ครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามสร้างมาโดยตลอดการที่เรามีอินเทอร์เน็ตมีโซเชียลเนี้ยมันก็ทำให้สร้าง commu ง่ายขึ้นมากนะเพราะว่าสมัยก่อนนะกว่าจะได้เล่นการ์ดนี่คือต้องไปที่ร้านการ์ดนะครับไปวันนี้ไม่มีคนไม่ได้เล่นไปพรุ่งนี้ไม่มีคนไม่ได้เล่นซึ่ง commu เนี่ยก็มาทุกเส้นทางครับ Discord Line อะไรพวกนี้หรือว่าแม้แต่เพจก็มีนัดเล่นกันง่ายมากครับเผลอๆตอนโควิดเล่นกันผ่าน Discord ได้ด้วยโคตรเจ๋งอันนี้ก็เป็นปีที่ 7 แล้วนะฮะที่ผมทำร้านซึ่งก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ก็ถือเป็นคลิปคุยกันสบายๆรับปีใหม่ 2565 ใช่ไหมตอนนี้โอไมครอนก็ทะลักเข้ามาในประเทศอีกแล้วนะครับก็ไม่แปลกใจหรอกมันคงต้องเข้าอยู่แล้วแหละแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะไม่ใช่เชื้อที่แรงมากถึงเดลต้านะก็ขอให้ทุกคนเที่ยวปีใหม่อย่างสนุกสนานระมัดระวังตัวเองแล้วก็เมาอย่าขับนะครับเพราะว่าชุดคามิกาวะรอเราอยู่คุณสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับสวัสดีครับ
การที่เราจะไปถึงจุดมุ่งหมายได้มีคนบอกว่าอย่าได้ลืมจุดเริ่มต้น วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูบ้านเก่าผมที่ไม่เคยออกในคลิปเลย มีคนสงสัยว่าทำไมย้ายบ้านแล้วถึงเพิ่งเริ่มทำร้านการ์ดทำไมไม่ทำตอนบ้านเก่าเลย <laughs> เดี๋ยวจะพามาดู อันนี้ไม่ใช่รายการ Discovery นะครับจะเป็น Phuket card ถามว่าทำไมผมไม่ใส่หน้ากากล่ะครับ ดูสิครับ ดูแถวนี้ ไม่มีโควิดติดแน่นอนครับ ติดหวัดนกได้อย่างเดียวครับนกยังไม่มีเลย นี่คือบ้านเก่าของผมครับ อันนี้คือรีโนเวทแล้วนะเตรียมขายจะเห็นได้ว่า ถ้าผมทำการ์ด ในบ้านนี้ ก็จะสามารถเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็น งูเหลือมกระรอกแล้วก็พวกแลน พวกวรนุชได้อย่างเดียวครับ คือ ผมว่ามันเหมาะกับการนั่งวิปัสสนามากกว่าแล้วก็ฆาตกรรมใครสักคน อาจจะเป็นตากล้องก็ได้เพราะว่ามันชอบกวนตีนผมไง ตอนนี้มันก็ยังไม่รู้ตัวหรอก โอเค นี่ก็คือสาเหตุที่ผม <laughs> ไม่ทำร้านการ์ดที่นี่ครับ อันนี้คือวันปีใหม่นะฮะผมพาเดินมาดูเฉยๆว่าทำไม location นี้มันไม่เหมาะที่จะทำร้านการ์ด